โหเดือนนี้ชาวราศีสิงห์ได้จับเงิน
อืม
ได้ทำงานได้จับเงินเดือนนี้ได้บริหารเงินก้อนแน่นอน้
อืม อืม โอ ครับผม
นะเดือนนี้คุณก็จะคิดเรื่องตัวเลขเงินจะถาโถมเข้ามามากเลยนะ
โอ้เงินไหลมาเทมา
ใช่เงินไหลมาเทมาคือเดือนนี้ชาวราศีสิงห์ธาตุไฟจะมีโชคดีเพราะฉะนั้นเรื่องของการเสี่ยงโชคอันนี้ไม่ได้ว่าแนะนำให้งมงายนะแต่ควรจะเปิดดวงไว้บ้างสำหรับชาวราศีสิงห์
แต่จะมีฟุก
ทุกคุณอาจจะมีข่าวดีเรื่องของโชคลาภวาสนานะหรือว่ามรดกตกทอด
โอ้
ข่าวดีในเรื่องของการซื้อขายก็ได้นะ
โอ้
บางคนวางแผนอยากขายที่ขายทางขายทรัพย์สินที่แบบวางแผนการซื้อขายมานานขายไม่ได้สักทีอาจารย์ทำยังไง
อืม
เดือนนี้ชาวราศีสิงห์ที่มุ่งเน้นในเรื่องของการจะซื้อจะขายทรัพย์ชิ้นใหญ่อยู่เนี่ยอาจจะมีข่าวดีเรื่องของการซื้อขายก็ได้เงินล้านจะเข้าก็เป็น้ได้นะ
โอ นะเพราะว่านักการเมืองที่กำลังจะเป็นแคนดิเดตนะ นั่นแหละนะดังๆหน่อยนี่นะก็นี่มีแววแล้ว
มีมูลค่า
ก็จะอยู่ในราศีสิงห์ด้วยเออ
บัตเจ็ต ก็จริงนะเพราะฉะนั้นเดือนนี้กระแสเรื่องการเงินจะเข้ามาดีมากเลยนะสำหรับชาวราศีสิงห์
อืม ครับผม
ถ้าเป็นเรื่องงานบอกได้เลยว่าเงินดีถึงไป
อืม
ชาวราศีสิงห์จะเน้นเรื่องของรายได้ผลประโยชน์เดือนนี้อาจจะมีเรื่องของการซื้อตัว
อืม
เดือนนี้อาจจะมีข่าวในเรื่องของการดึงตัวนะคุณอาจจะทำงานอยู่อีกองค์กรหนึ่งบริษัทหนึ่งเห็นแววความสามารถ
โอ้
ถ้าคุณจะไปได้จริงๆต้องนำเสนอในเรื่องของฐานรายได้
อ๋อ
ฐานเงินเดือนแน่นอนสำหรับชาวราศีสิงห์เพราะนั้นเดือนนี้บริหารจัดการตนเองให้ดีนะเพราะนั้นมันจะมีในเรื่องของแรงดึงดูดในเรื่องของผลประโยชน์จะเข้ามาเยอะมาก
อืม
นะถ้าเป็นเรื่องงานก็ชัดเจนค่ะว่าถือว่าดีโดดเด่นจนสามารถสร้างชื่อเสียงได้เลยแหละถ้าเป็นในเรื่องของการเงินก็ถือว่าชัดเจนค่ะว่าเดือนนี้มีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาแต่คุณสิ่งที่ต้องระมัดระวังคือชาวราศีสิงห์จะต้องควบคุม ความอยากได้ความอยากมีควบคุมอยู่ในเกณฑ์ที่ให้อยู่ในความพอดีถ้ามากไปกว่านั้นมันจะเป็นความโลภมันอาจจะเกิดทุกข์หรือมันอาจจะเกิดความ
อืม โอ้
ผิดพลาดในเรื่องการจัดการหรือมันจะเป็นผลย้อนหลังให้ได้เพราะฉะนั้นเดือนนี้เงินจะเข้ามาก็จริงอยู่แต่ก็ให้ควบคุมอยู่ในความพอดีไว้เนาะ
อืม
ถ้าเป็นในเรื่องของความรักนะคะเดือนนี้ก็ชัดเจนเลยว่าเรื่องของความรักถ้าคนที่คนโสดก็มีเงินน่ะจะกินจะเที่ยวจะ
อืม
support แฟนจะพาแฟนไปกินใช้ชีวิตแบบหรูหราก็สบายค่ะเดือนนี้สำหรับชาวราศีสิงห์ถือว่า
ใช่
คุณจะใช้เงินบำเรอความสุข
ใช่ช่วงนี้ก็สงครามบุฟเฟ่ต์กำลังมา
ชัดเจนนะ สงครามบุฟเฟ่อะไรที่อร่อยอะไรที่คือเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณพร้อมเปย์พร้อมจ่าย
ครับผม
มีทั้งเข้ามีทั้งออกชัดเจนบริหารจัดการให้ได้นะ
อืมครับผมครับ
ถ้าคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วก็มีภาพเด็กนะคะอาจจะแบ่งเงินส่วนหนึ่งบริหารจัดการในเรื่องของอนาคตของลูกครอบครัวหรือเดือนนี้ถ้าเป็นไปได้ถ้าเงินเข้าเยอะๆก็แนะนำให้ทำบุญเกี่ยวกับการมอบทุนการศึกษานะ
อืม อืม
ให้กับเด็กบุตรหลานบริวารหรือเดือนนี้นะคะคุณอาจจะมีความข่าวดีโชคดีเรื่องการซื้อของทรัพย์ชิ้นใหญ่ซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดิน สิ่งปลูกสร้างอะไรต่างๆเพราะนั้นดวงในเรื่องของความรักจะหนุนกันดีมากในเรื่องของเงินทองนั่นเองสำหรับชาวราศีสิงห์
อืม อ่า